วันนี้เราก็เดินทางมา เปิดหลังคานะครับ ที่เรามาดูไว้นะครับ ที่ปัญหาเรื่องรั่ว พอเปิดดูก็จะเห็นเลย โอ้โห มันมีหลังคาเดิมอยู่แล้วนะครับ นี่ สีแดงอิฐนะครับ สีแดงอิฐ ตัวนี้บุด้วย พี ยู โฟมนะครับ อันนี้โฟมแข็ง หนึ่งนิ้วนั่นแหละครับ ตัวนี้ก็น่าจะมีปัญหาตั้งแต่แรก ตั้งแต่ก่อนก่อนจะมีแผ่นนี้นะครับ นี่แผ่นอันนี้คือแผ่นมาทับเสริม แต่นึกว่าแต่เป็นแค่แผ่นนี้ พอแกะขึ้นมานี่แหละครับนี่ ปัญหาที่ช่างทำไว้ไม่ได้หักหัวเลยเห็นไหมเนี่ย เรียบ เนี่ยพอเรียบเสร็จ อันนี้จะมี flashing อยู่นะนี่ มี flashing แล้วก็จะเอา บากเข้ารอนเรียบร้อย แล้วก็จะเอาตัว พี ยู เนี่ยมาอุดมาอุดปลาย นี่พออุดปลายแล้วน้ำขังนี่นี่คราบน้ำน้ำขัง น้ำขังน้ำออกไม่ได้ พอออกไม่ได้ก็หลุดหัวเลยครับ เนี่ยที่บอกว่าปัญหาเรื่อง จะใส่ flashing ตัวนี้ห้ามมาอุดปลายตัวนี้เลยครับ น้ำไม่ได้เข้าทางนี้นะครับ น้ำ น้ำจะเข้าจากทางนี้คือเข้ามานิดๆหน่อยๆเนี่ยเข้ามาก็อยู่ประมาณนี้ พอเข้ามามันก็ถอยถอยกลับตัวได้ คือตามทำทำงานให้ถูกแบบเนี่ยเราต้องหักหัวนี้ ถ้าจะปิดตัวนี้ก็คือเราต้องซีลข้างบนนี่เรา รอยที่เขาแกะออก อันนี้แก้ปัญหางานไม่จบก็เลยเอาแผ่นมาปิด เบิ้ลอีกชั้นหนึ่งนะครับ พอเบิ้ลอีกชั้นหนึ่งเนี่ยไม่จบก็จะเป็นเนี่ย อะไรเนี่ย นี่นะครับ โฟมโฟมกระป๋องมาอัด พอมาอัด โฟมตัวนี้มันไม่ได้ช่วยปัญหาเรื่องกันรั่วนะครับ ตัวนี้จะกันได้แค่มดแค่แมงสาบ ตัวนี้นะครับ กันงูปิดช่องกันแค่อย่างนั้นเองครับจะเอาแบบกันซึมเนี่ยไม่ได้นะครับ แล้วก็ซิลิโคนที่เขามาทาไว้เนี่ยเนี่ยกระพือเพราะกระพือก็หลุด แต่ที่ไม่ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ พอแผ่นมาทับกันนึกว่าจะจบไม่จบนะครับ แบบนี้ถ้าคือก็ทำแบบ แนวเดิม ทำแนวเดิมก็ยังรั่วอยู่เหมือนเดิมแหละครับ ไม่จบเนี่ยนะตัว พี ยู พี ยู นี่ระดับหลังคาสั้น พอหลังคาสั้นนี่ พี ยู ไม่ได้ พี ยู อยู่เสมอกับแผ่นแผ่นเมทัลชีทเลยนะครับ ตัวเดิม นี่รอยเขาอุดไว้ แล้วก็ตัวนี้ตัว พี ยู เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องน้ำปะทะกลับตีกลับนี่ก็ตัวนี้นะครับ ไอตัวตัวบังหน้า พี ยู เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะมีตัวประกบหน้า พี ยู เนี่ย เพื่อ ปิดให้ดูสวยงามมองไม่เห็นตัวโฟม พี ยู นะครับนี่แต่ดูมองดูแล้วน้ำทะลักเข้าข้างในแต่ไข่น้ำข้างในเต็มเลยนี่ครับ เนี่ยถ้ารั่วนิดรั่วหน่อย ตัวนี้คือตัวดูดน้ำกลับเข้าไปนะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ แต่ที่ให้แน่ พี ยู ต้องล่นจากแผ่นแผ่นแผ่นหลังคาคือต้อง ยาวเกินมาสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะ แล้วก็ พี ยู ก็คือเว้นเข้ามา อันนั้นน้ำจะพุ่งไป อันนี้แผ่นอยู่สั้น นี่เชิงชายก็อยู่นี่นะนี่ นี่ปัญหาเรื่องแก้เรื่องรั่วไม่จบนะครับนี่ ถ้าถ้าจะใส่แบบเดิมนี่ทับแบบเดิมก็ย้อนย้อนกลับก็เข้ามารั่วได้อยู่ดีนะครับนี่ถ้าจะใส่เดิมนะของเราคือต้องต้องใส่แฟลชชิ่งตัวล่างด้วยนะนี่ ตัวนี้บังคับน้ำออกไป ให้มากที่สุด เนี่ยเราต้องมาเก็บขยะออกนะครับ ตัวนี้ช่วยไม่ได้เลยนะครับ ดูช่องว่างคือแก้ยังไงถ้าเอาช่างเดิมมาแก้หรือช่างอื่นถ้าแก้แบบไม่รู้จักหลักการแก้เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ก็ต้องได้แก้สามชั้นสี่ชั้นก็ไม่หาย ยกตัวอย่างที่เราไปทำไว้ที่ปากช่องนะครับเราไปแก้ให้อันนั้นก็หลังคาซ้อนกันอยู่สามชั้น สามชั้นมีกระเบื้องมีเมทัลชีทอีกสองชั้น เจ้าของบ้านว่ารั่วอ่าช่างก็ไม่รู้จากวิธีแก้ก็ ก็นึกว่าหลังคามีปัญหาพอมีปัญหาเสร็จก็เอากระเบื้องเอาหลังคาไปซ้อนซ้อนได้สามชั้นนะครับถ้าดูคลิปเก่าๆของผมจะเจอนะครับ แต่ผิดวิธีก็ยังรั่วอีกก็เลยเอาสมานรางน้ำบันเทิงศิลป์ไปตรวจสอบดู พอตรวจสอบดูก็ขึ้นไปก็มองเห็นเลยครับ น้ำรั่วจากเมทัลชีทด้านข้างผนังด้านข้างพอเราหุ้มผนังด้านข้างหายเลยครับทีนี้ หลายปีแล้วครับอันนั้นเราก็กันกันนกพิราบเกาะ เกาะหน้าต่าง คือเป็นเป็นบ้านตากอากาศเจ้าของจะไม่ค่อยอยู่นะครับแล้วทีนี้นกจะเข้าไปอยู่เกาะตามหน้าต่าง หน้าต่างเยอะแล้วก็บัวเยอะจุดนั้นนะจุดรวมของนกพิราบเลยนะครับแล้วทีนี้ก็ขี้ลงมาเป็นภูเขาเลยข้างล่าง เราจัดการให้พอจัดการให้นกก็ไม่เกาะไม่ได้เกาะไม่ได้ก็นกไม่อยู่แล้วครับนั่นนะวิธีที่เราจะแก้ให้ ต้องเอาให้จบ เขาก็บอกว่าหลงเอาช่างอื่นมาทำตั้งนาน ทำไมเจอช่างสมานช้าเกินไปเขาก็ว่าอย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้ แก้ผิดวิธีอันนี้ก็ทำไว้นานนะรั่วรั่วนานแล้วแหละดูดูท่าทางแล้วเนี่ย ผิดแบบผิดวิธี